มันก็กะเห็นปิญญาที่เมืองสักตะกะสูนั่นปะโมฆะสั่งสอนปันมายาวอย่ามาสัก15 16ปีมาซ้ำเป็นคนลักแหลมหลิงมาเปิ้นสอนแล้วก็ฮู้มาต้องกูมีเมียวยาวกันไหนมาก็เมียวคนเฮาอิสามิสาริยามันจะอิสาจะนาลูเปิ้นจำดิมงามจะให้จะย้ำเนี่ยมันจะมีมาเดี๋ยวเมื่อเรายาวรอพระตัวสามานจังว่าลูกน้องปองไปตะเปหาปากก็จะเมื่อสอทรงปงจ้ากำมั่มมีแม่เสือกำมั่มอย่าไม่เอาว่าไอ้อหิงสกานี่กะเก้าเมกะกดเมสาลาเฮาว่าจะในปสาลาเฮาเก้ามันกะลึบมันสัตว์เนี่ยมันได้อ่ะ ว่าจะในเสียสาลามันจำจังที่ตีลึบออกดีๆก็ ดีลาตีท่าในสมิหลูมันจะมาปนักจำอัญญานมันว่าไอ้อหิงสกาเดี๋ยวในปิญญาญาณเขาก็สอนพระเมื่อกูมีเมียวยาวคือแต่เมียวหนึ่งอันติสันไลบินไลในแต่ป้อมั่มกะแหมก้น เหงก็เสียได้เอา นิ้วมือนิ้วโปนิ้วมือนั่นน่ะ มาสร้อยห้อยคอเสร็จแล้วมาเฮ็ดหมักนับเลยมาอธิษฐานที่เก่าเนี่ยมาเห็นปิญญาเนี่ย มั่มไหลหรือเอาเลือดก้นนั่นน่ะ ตาหลับตาแล้วเสร็จแล้วเอามาปู่จ่อเขาเนื้อเพลินเนี่ยนะตั้งหมักนับมาไหนมาย้อนเอาปิญญาสอนเนี่ยเกาจันที่สอนปันมากว่าจะปฐมามันก็จังว่าก็เมื่อก็ข้ามกว่าแหมก้นเนี่ยเต็มเล็กเต็มแรงมาเนี่ย หินโตก็มตับยุงโตก็มตบเมื่อคำแหมสตาริสาคาอยู่จอมศีลกินจอมตะลาพ่อแม่สอนมาเต็มเล็ก อันไรพ่อมึงเมื่อเนี่ยไรก็ไรเมื่อนี่สามันก็บอกเมื่อมันก็เริ่มได้มันก็เมื่อปฐมาเมื่อใครข้าใครมันก็ติดปอกเมื่อเฮิรนลีดีงามงามก็คนใครเห็นปิญญายันลีเมื่อดีเมื่อดีก็ในมาเนี่ยอากุศล อันเขาเลยเฮ็ดไว้กรรมมันมีนั่นมีไว้นำจังจือมันก็จังว่า เพราะนั้นก็หลู่เฮ็ดจอมแล้วเนี่ยก็มันก็กะแหมกวนอ่ะลึบด้วยแหมกวนปฐมาแหมกวนเนี่ยหนึ่งก้อนหนึ่งแต่โกยันยันโกยเพื่อแหมสองตัวสองก้อนมันก็ลืนมาสองก้อนสามก้อนก็ลืนมาเหมือนเจ้าก้นแหมซัดแหมแมงกันน่ะแหมกะแหมมันก็ อันเจม การเฮ็ดอกุศลในแต่มันหวานมันเจมเหมือนเจ้ากินน้ำผึ้งเจยาเบือว่ะเมื่อกดเมื่อปัทมากินได้เจมหวาน เผื่อกินเหย้ากว้างมันออกมาเนี่ยตายยาวเดือดเดือดในไม่เลยห้องอะไรให้เก่ากวมมันยาวอกุศลการเฮ็ดกุศลตะลานเหมือนจึงกินยายาขมว่ะยายาขมมันจึงกินเหมือนหินขึ้นร้อยนะมันกินหยาบหนาผืดหนามันง่ายๆเหมือนจึงจันแมวออกสาดนั่นเหมือนจึงจันแมว เข้าถงนั่นน่ะ ตีนกว้างมือกว้างจะนานว่ะเหมือนจึงกินยายาขมนั่นน่ะเมื่อปัทมาเอากินเนี่ยคมคมเผินเผินยาวพอกินกับยาวเนี่ยอันหนายอกะมันจินมันแค้นกะเป็นเจ้านายาวอ่ะกันในมาเนี่ยอ่องขึ้นหนึ่งหมามันก็แหมก้นกว่าติ๊กแหมกว่าแหมมาก้นเนี่ยเลยหาปากยาวเลยเป็นปากเป็นหลายปากมายาวก็ในสตางค์ดื้อรู้เสียวตู่เสียวเนาคนเฮ็ดตั้งดีกว่าสตางค์ดื้อตั้งดีเฮ็ดตั้งจ้ากว่าสตางค์ดื้อตั้งจ้า ก็ได้มาจากอ่องกุนิมาจนให้ในลืบเลยก้นว่าเนี่ยมีเผากับเป้อะไรที่มีเจ้าพระโคตมะก็เป้อะไรคุณออกคำว่าจะลูกซึกลูกเสือมันจะได้กะ เลย แหมจอมนี่ก็มันแหมไรมันขึ้นแหมลูกซึกมันตายแทงคุณออกคำก็ก้านยาวกันในแม่เจ้าเกจูมันนั่น จังลืบเลยเมื่อลูกเขาเนี่ยเป็นก้นให้เสียตาเนี่ยตึงมันใครแหมแม่ก็ตึงมันหนักกว่ามันก็ห้องอ้างหิงสกาลูกฮะก็มาเลยมันโอ้อันนี้เป็นแม่ก็รู้ไหน เลี้ยวนิ้วมือเขานี่ก็ไปเต็มเหงกึดก้อนหนึ่งเลยเพราะอะไรเขาแหมแม่เขาแล้วนิ้วมือมาห้อยเต็มเหงอ่ะสมาในที่เมื่อแหมแม่มันอ่ะก็เนี่ยมาพระเป็นเจ้าเขาจะตั้งซุ้งต่อหมู่อยู่ที่เจ้า